น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นเสนอเมนูกะเพราไข่เยี่ยวม้าเนาะค่ะเนาะไข่เยี่ยวม้าแม่น้องวุ้นกะไอปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับวัตถุดิบของเราก็จะมีไข่เยี่ยวม้าหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแครอทหั่นหอมใหญ่หั่นลูกเต๋าค่ะพริกกระเทียมตำหยาบค่ะพี่น้องจ๋าขาดบ่ได้ก็คือใบกะเพราเด็ดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเนาะสำหรับวัตถุดิบในการเฮ็ดเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าจ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจ้าลงมือทำกันเลยนะคะแม่น้องวุ้นตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จะใส่พริกกระเทียมที่เราตำหยาบไว้ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ผัดพริกกระเทียมให้หอมจ้ะ โอ้เผ็ดแน่นอนพี่น้องจ้าพริกกระเทียมหลายขนาดเลย พริกกระเทียมเริ่มหอมแม่น้องวุ้นก็จะใส่หอมใหญ่กับแครอทลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ ผัดหอมใหญ่กับแครอทให้สุกจ้า ผัดจนแครอทกับหอมใหญ่สุกเราก็จะปรุงเครื่องเลยเด้อค่ะเด้อบางบ้านก็ไม่ใส่หอมใหญ่ไม่ใส่แครอทนะคะแต่ว่าแม่น้องวุ้นใส่นะคะเพราะว่าชอบทานแล้วมันก็เพิ่มรสหวานนะคะให้ผัดกะเพราห่อนำนะจ๊ะเนาะมาค่ะมาปรุงกันเลยจ้ามาค่ะปรุงกันเลยค่ะแม่น้องวุ้นก็จะใส่ผงชูรส ผงชูรสลงไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะเด้อตามด้วยน้ำตาล หนึ่งช้อนค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ เป็นหยังคือต้องปรุงเครื่องก่อนคือบ่เอาไข่เอาหยังลงเราต้องปรุงเครื่องให้มันได้รสชาติอร่อยก่อนเราจังสิเอาไข่ลงจังสิข้นไข่มันจังสิบ่แตกเนาะค่ะเนาะตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันแล้วก็ชิมดูรสชาตินะคะเนาะ นี่ค่ะ สูตรแม่น้องวุ้นเด้อจ้าเด้อ ชิมดูรสชาติได้เลยค่ะ ขออนุญาตซิมกันเด้อจ้าเด้อ มาค่ะแม่น้องวุ้นก็ได้ซิมรสชาติแซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ้าขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เฮาก็สิเอาไข่เยี่ยวม้าของเราที่เราหั่นชิ้นไว้แบบนี้ค่ะ คอยลงไปค่ะพี่น้องจ้า นี่ นี่จ้ะ แล้วเราก็ค่อยคนค่ะพี่น้อง ไฟเบาๆอ่อนๆได้เด้อค่ะช่วงนี้ คนเบาๆไม่ให้ไข่เยี่ยวม้าของเราแตกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแม่นุ่นก็สิใส่ใบกะเพราจ้า มาจ้าใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า หลายๆหอมๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ยุบลงจ้า นี่ค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไปแบบนี้แล้วเราก็คอยคนพี่น้องจ้า เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไข่เยี่ยวม้าของเฮามันสิแตก คนเบาๆค่ะ ให้ใบกะเพรายุบนะคะเนาะ เมนูนี้ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องจ้าบ่ซั่นนี่ ไอ้ไข่เยี่ยวม้าของเฮาสิบ่เป็นชิ้นสวยงามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆจนใบกะเพรายุบจ้าก็สิได้กะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะพี่น้องจ้านี่ อ่าเห็นบ่ค่ะใบกะเพรายุบลงแล้วก็ไข่ของเฮาก็ยังเป็นชิ้นคือเก่าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสำหรับกะเพราไข่เยี่ยวม้าเฮาไปเจียมจานมาตักเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้าตักกะเพราไข่เยี่ยวม้าของเฮาเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ อู้หอมมากเลยพี่น้องจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะกะเพราไข่เยี่ยวม้าพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะอย่าลืมนะคะเด้อคันมาคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกับแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋าเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอโตลาไปกับกะเพราไข่เยี่ยวม้าจานใหญ่ๆค่ะพบพ้อกันใหม่เลยนะคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ